แบม ปีติภัทร คูตระกูล เป็นคน อารมณ์ดีเป็นมิตร ไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะเป็นมิตรต่อทุกคน <laughs> ตอนเด็กๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย นอนนอน <laughs> แบบเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆ ขอบคุณตัวเองขอบคุณเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิต อันดูครับ ชอบกินข้าวมันไก่ไม่ชอบกินปลาร้า มักกะโรนีหมู ไข่เจียว <laughs> ไม่ได้เล่นเกมเลยครับ เจ็ตสกีก็เล่น wakeboard ก็เล่นไอ้ flow house ก็เล่น ATV ก็เล่น คือการอยากให้เขามีความสุขแค่เห็นเขามีความสุขเรามีความสุข จะใช้เทคนิคตีสนิทคนนั้นจะไม่รู้จะรู้สึกว่าสนิทใจกับเพื่อนคนนี้จังสบายใจกับคนนี้จัง ก็เจอกันตามงานเจอตามห้างอะไรเงี้ยสุดท้ายไปงานคอนเสิร์ตมารายแครีแบมโฟนอยู่แล้วเขาอยู่ที่บูธแคมรี่อ้าวกว้างก็เลยตัดสินใจเจอหลายรอบละให้เขา add ไลน์มาดีกว่า เรียกแฟนว่าช้องกวางเนี่ยแหละ เพลง Lucky Jason Mraz ระวังใบไม้ที่บ้านร่วงหมดนะเพราะผมเด็ด <laughs> เขาจีบ ถูกใจมันจะมี love at first sight อยู่อะมันถูกใจก่อนแล้วเหตุผลมันมาประกอบ หนัง เดินไปซื้อเองมันได้เห็นมันได้มองมันได้จับอะ รักแรกพบครับ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รักกัน พี่ปั๊บโปเตโต้ครับ อยากเล่นเป็นนักฆ่า กลัวจนฮะ คงจะเลือกเดทกับ FJ Fern ก็น่ารักดีครับ อยากเดทกับ FJ ต้น เพราะว่า FJ ต้นเนี่ยมีมุกเสี่ยว FJ เซนดูมีความรู้ FJ นะ อยากลองเล่นละครซีรีส์ดู FJ เซน ก็ต้องเป็น FJ เซนนี่แหละฮะ <laughs> FJ 111 FJ ต้นนะ FJ แบมครับ FJ เซนมา <laughs> ไม่เคย ไม่ค่อยคิดอะไรล่วงหน้า ก็มีดูว่าไหนแบบน่ารักน่ารักไว้อะไรอย่างเงี้ย ชอบที่จะเซอร์ไพรส์นะ อยากได้ทะเลที่ไม่ร้อนเย็นๆ ชอบพากย์ตั้งแต่เด็กแล้ว
จริงเหรอ
ใช่สิ อยากพากย์ตั้งแต่กี่ขวบแล้วเนี่ย
โอ้ก็ตั้งแต่6 ขวบเลยน่ะ
ก็คบแฟนคนแรกเนี่ยแหละ โลกทั้งใบของเราอะเป็นเขาไงเอะอะก็ต้องแบบคุยเรื่องเรา มีแต่เรื่องเรา มีแต่เรื่องเรา มันงี่เง่ามาก เพราะมันแบบเด็กมากไงตอนนั้น คือมันเห่อ puppy love ให้ตัวเองเรียนภาษาจีน B สนุกดี จริงๆเราก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วยนะว่าคำถามนี้เราไม่เคยคิดเลยว่ะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นผ่านคำถามที่แบบงี่เง่างี่เง่าตลกตลก ฝากไว้ด้วยนะฮะ Flex 104.5 ครับ ทุกเช้าได้เจอกันแน่นอนจันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง 11 ติดตามได้ทางงานอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงรายการ Red Ribbon นะฮะ ทางช่อง 3 ครับ ติดตามด้วยวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ทางช่อง 7 ด้วยนะฮะ ฝากติดตาม แล้วก็ช่องแบมครับ YouTube แบมปีติภัทรนะครับ IG แบม _ ปีติภัทรด้วยนะฮะ Facebook แบมปีติภัทรเช่นเดียวกันนะฮะ
This is Flex 104.5.